เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ ตอนที่เราออกไปเที่ยว หรือออกไปข้างนอก แบตโทรศัพท์ของเราเนี่ยหมดไวไว Powerbank เราก็ไม่ได้เตรียมเอามาอีก ซึ่งสิ่งเดียวที่สามารถชาร์จได้ก็มีเพียงแค่ชาร์จผ่านรถ ผมก็เลยมีไอเทมแนะนำเพื่อนๆ ที่จะต้องมีติดรถไว้เพื่อไม่ให้แบตโทรศัพท์ของเราเนี่ยหมดไประหว่างวันในขณะที่เราเที่ยว อย่างเจ้าตัวสายชาร์จร้อยวัตต์จากแบรนด์ UGREEN สายชาร์จรุ่นนี้เป็นสายชาร์จที่เป็นรูปแบบสายถักที่ทำให้แข็งแรงทนทานมากๆ และตัวสายยังรับรองกำลังไฟได้มากถึงร้อยวัตต์เลย และสามารถเชื่อมต่อเป็นแบบ พี ดี สามจุดศูนย์ ได้ ปลายสายและท้ายสายจะเป็นหัวแบบ Type C ทำให้สามารถใช้กับโทรศัพท์ใหม่ๆ ได้อีกด้วย และทางแบรนด์เองเนี่ยเขาก็ยังรับประกันอีก สอง ปีอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสายชาร์จร้อยวัตต์จากทาง UGREEN เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในตะกร้ากันได้ หรือใครที่อยากดูสินค้าเพิ่มเติมจากทางแบรนด์ก็สามารถเข้าไปดูในหน้าร้านกันได้